สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่กับช่องวันวังแชนแนลกับผมบ่าวเก่งครับ มื้อนี้ก็จะมาอัปเดตบ่ออนุบาลกุ้งฝอยเนาะครับผม นี่ครับผม บ่ออนุบาลกุ้งฝอยในบ่อซีเมนต์ 1 เมตรนะครับ ขนาด 1 เมตร เดี๋ยวผมปรับไฟก่อนสักครู่ครับผม อันนี้เปิดแฟลชก่อนครับ นี่ก็เป็นลูกกุ้งฝอยเนาะครับผม ลูกกุ้งฝอย ตัวแดงๆ เนี่ยคือยังบ่ทันลอกคราบเนาะครับ กุ้งเต้นครับ กุ้งเต้น เป็นกุ้งฝอยที่ตักมาเนาะครับผม บ่ทันได้ขยายพันธุ์เองในบ่อนะครับ แต่ว่าก็ปล่อยพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ลงไปบางส่วนแล้วนะครับ ก็บ่ทันเห็นว่าเขาจะตุยไปเนาะครับ แล้วก็มีปริมาณกุ้งที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เนาะครับ ในบ่อ ตัวนี้ก็เป็นบ่ออนุบาล นี่ครับ เห็นตากุ้งบ่ครับ นี่ ตามขอบบ่อ ครับ ลักษณะบ่อก็จะประมาณนี้แหละครับผม นี่ครับ มีลูกกุ้งฝอยติดขึ้นมาด้วย เดี๋ยวสิมาเปิดเบิ่งครับผม ลึกๆ ก็จะมีลูกกุ้งนะครับผม ตามขอบบ่อครับผม นี่ครับ นี่ครับ ที่พี่น้องเห็นอยู่นั่นนะครับ ก็จะเป็นลูกกุ้งฝอยนะครับผม ความเป็นไปได้ตอนนี้ก็สามารถเลี้ยงได้นะครับ เลี้ยงไว้เบิ่งเล่นได้นะครับ นี่ครับ กุ้งฝอย กุ้งฝอยหอยขมนะครับ กุ้งฝอยกับหอยจูบ เบิ่งครับพี่น้องครับ พามาเบิ่งกุ้ง อัปเดตกุ้งนะครับ บ่ออนุบาลกุ้งฝอยนะครับ กุ้งฝอยหอยขม ตัวใหญ่ก็มีนะครับ ตัวใหญ่เขาจะซ่อนอยู่ในฟางนะครับ ในเฟือง ในใบตองข้างล่างนะครับ ที่เขาเตรียมบ่อกุ้งไว้นะครับผม ก็จะมีขี้งัวนะครับ ใบตอง ใบไม้นะครับ ที่หล่นร่วงลงตามธรรมชาตินะครับ แหนแดง จอกแหนนะครับ การไข่การฟักผมกะสังเกตยากอยู่คือกันนะครับผม แต่มีความเป็นไปได้นะครับ สามารถเลี้ยงได้นะครับ เลี้ยงไว้ดูเล่นได้นะครับ หรือไผที่เฮ็ดเป็นธุรกิจ ก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปนำกันได้เนาะครับผม นี่ครับ ก็มีฟางนะครับ อยู่ข้างล่าง ที่ปรากฏเห็นอยู่นั่นก็คือกุ้ง ลูกกุ้งทั้งหมดเลยนะครับผม ส่วนพ่อแม่พันธุ์ก็น่าจะอยู่ใต้ฟางนี่แหละครับ ใต้เฟืองนี่แหละ นี่ ในเฟืองในหยังนี่เต็ม อัปเดตกุ้งฝอยครับวันนี้ ก็ถือว่าหลายอยู่นะครับ พามาดูลูกกุ้งครับผม ขี้งัวเด้อครับผม กะขี้วัวก็สามารถอาจจะเป็นอาหารของกุ้งได้เนาะครับผม อาหารของกุ้งของผมที่ใส่อยู่ตอนนี้ก็จะเป็นอาหารปลาดุกขนาดกลางกับขนาดเล็ก แล้วก็อาหารปลาสวยงามนะครับ ซึ่งราคาก็บ่แพง ปลาหางนกยูงนี่แหละครับผม ก็สิให้เพิ่น ให้ลูกกุ้งกินได้ เขาก็สิเอาไปกินได้ดีกว่าอาหารเม็ดใหญ่เนาะครับผม เพราะว่าเขาลากไปกินได้เนาะครับผม ตามความเข้าใจของผมเนาะครับผม ไผมีความเห็นจั่งใดก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปนำกันครับผม คลิปนี้ก็เอามาฝากเพียงเท่านี้ครับผม ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกกิจกรรมวันว่างครับ เบิ่งลูกกุ้งฝอยครับพี่น้อง คลิปนี้ลาไปเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ